เสาเข็มของส.อรุณหน้าตักกว้างกว่า
มีความแข็งแรงดีครับ
เชื่อมดีเชื่อมง่ายครับแผ่นเพจตรงครับ
ครับผมชื่อสมคิดเสตนุนะครับเป็นช่างตอกเสาเข็มนะครับ
ผมชื่อขวัญชัยมูลนามหน้าที่เข็นเข็มเคาะเข็มครับ
ผมชื่อราชันพันสิงห์ตำแหน่งช่างเชื่อมครับ
มีความแข็งแรงดีครับแล้วก็สามารถตอกโบหนักๆได้ครับไม่มีการแตกร้าวครับ
เสาเข็มของส.อรุณหน้าตักกว้างกว่ามีความแข็งแรงน้ำหนักมากเพราะมีเนื้อปูนเยอะครับ
แผ่นเพจ4 มิลของส.อรุณแผ่นเพจตรงครับเชื่อมดีเชื่อมง่ายครับไม่มีปัญหาในการเชื่อมครับ
ของเจ้าอื่นที่เคยใช้มานะครับมันเอวมันจะบางครับแล้วก็มันไม่สามารถที่จะตอกโบที่หนักๆได้เข็มมันอาจแตกร้าวได้ครับ
เสาเข็มเจ้าอื่นหน้าตัดแคบปีกบางน้ำหนักน้อยครับ
เจอปัญหาแผ่นเพจเอียงครับต้องจับหน้าให้เสมอกว่าของส.อรุณครับ
เสาของส.อรุณตอกแล้วไม่เกิดความเสียหายครับดีจริงๆครับ
ผมขอแนะนำผู้รับเหมาให้มาใช้เสาเข็มส.อรุณเพราะใช้ดีแข็งแรงไม่เกิดปัญหาครับ
แนะนำผู้รับเหมาเจ้าอื่นหันมาใช้เสาเข็มส.อรุณครับเชื่อมดีเชื่อมไวไม่ต้องชิมเลยครับใช้ดีจริงๆ